ด้วยวิสัยทัศน์ทางธุรกิจที่บริษัท Pioneer Motor จำกัดได้มองเห็นโอกาสในอุตสาหกรรมการผลิตมอเตอร์สำหรับเครื่องปรับอากาศและการใช้งานในภาคอุตสาหกรรม จึงได้ก่อตั้งโรงงานผลิตมอเตอร์ไฟฟ้าขึ้นที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ธุรกิจของครอบครัวอิทธิโรจนกุลเริ่มต้นเมื่อประมาณ 30 กว่าปีที่แล้ว โดยคุณพ่อผมเนี่ยเปิดร้านฮาร์ดแวร์เล็กๆนะฮะในย่านเวิ้งนครเกษมตั้งชื่อว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดต่อทองชัยโลหะกิจ หลังจากนั้นเป็นต้นมานะฮะทางครอบครัวผมก็ดำเนินกิจการ ซื้อมาขายไป สินค้าหลักที่เราทำหรือจัดจำหน่ายได้แก่มอเตอร์กำลัง ปั๊มน้ำใช้สำหรับอุตสาหกรรม และปั๊มน้ำใช้สำหรับภายในบ้าน ทางพี่ชายคนโตก็มีความคิดว่า เราควรที่จะมาเปิดโรงงาน นั่นคือที่มาที่เรามาเริ่มต้นผลิต มอเตอร์ใช้ชื่อว่าบริษัท Pioneer Motor ครับ
เมื่อธุรกิจขยายตัวความต้องการของตลาดมีมากขึ้นบริษัทจึงได้ขยายกำลังการผลิตโดยลงทุนในเครื่องจักรพร้อมนำเข้าเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยจากประเทศญี่ปุ่นมาใช้ในกระบวนการผลิต ทำให้สินค้าที่ผลิตได้มีคุณภาพสูงผลิตได้จำนวนมากมีความหลากหลายของสินค้าส่งได้ตรงเวลาและเป็นที่ไว้วางใจของลูกค้าจนทำให้ธุรกิจของบริษัทเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่ง
ที่เราเลือกนครปฐมเป็นฐานหลักในการผลิตของเรานะฮะ เนื่องจากนครปฐมเนี่ยอยู่ใกล้กรุงเทพ พนักงานหรือคนที่อยู่แถวนี้เนี่ยมีความเป็นมิตรมาก เขาพร้อมที่จะเรียนรู้ พร้อมที่จะพัฒนาทักษะ ร่วมไปกับเรา ประเด็นสุดท้ายเลยเนี่ย พิสูจน์มาแล้วว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่สูง น้ำท่วมสำคัญ2 ครั้งของกรุงเทพ ที่นี่อยู่รอดปลอดภัย ไม่ท่วม เพราะฉะนั้น การตัดสินใจที่มาเลือกนครชัยศรี นครปฐมเป็นฐานเป็นการตัดสินใจที่ดีครับ
ปัจจุบันสินค้าของ Pioneer Motor ส่งไปจำหน่ายให้กับลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศ เช่น กลุ่มประเทศอาเซียน เอเชีย ออสเตรเลีย ตะวันออกกลาง ยุโรป แอฟริกา อเมริกาเหนือ และอเมริกาใต้ ผลิตภัณฑ์คุณภาพระดับสากลของ Pioneer Motor ได้แก่ มอเตอร์สำหรับเครื่องปรับอากาศ เป็นสินค้านำตลาดที่บริษัทมีความโดดเด่นเหนือคู่แข่ง มีให้เลือกหลากหลายขนาดตามความต้องการ โดยมีกลุ่มลูกค้าสำคัญ เช่น เทรน เอมิเนนต์ แคเรีย ทาซากิ อามิน่า เซ็นทรัลแอร์ เอ็กซ์เปอร์ ซีรีส์อินเตอร์เนชั่นแนล เคนต์ ยูนิมาสเตอร์ ยูนิแอร์ มอเตอร์สำหรับการใช้งานในภาคการเกษตร ภาคอุตสาหกรรม และภาคอื่นๆ เครื่องสูบน้ำ ปั๊มหอยโข่ง มอเตอร์สำหรับสระและสปา และมอเตอร์สำหรับปั๊มน้ำบ้าน โดยบริษัทสามารถออกแบบและผลิตได้ตามความต้องการของลูกค้า ผลิตภัณฑ์ทุกชนิดของบริษัท ผลิตภายใต้โรงงานที่ทันสมัย ควบคุมการผลิตด้วยระบบ Lean Manufacturing โดยมีกระบวนการผลิตดังนี้ 1. การเตรียมชิ้นส่วนก่อนการประกอบ ชิ้นส่วนสำคัญเช่น สเตเตอร์ โรเตอร์ เฟรมครอบมอเตอร์ จะถูกนำมาผลิตตามขั้นตอนด้วยเครื่องจักรทันสมัย เครื่องฉีดอลูมิเนียมอัตโนมัติ และเครื่องกลึง CNC อัตโนมัติที่นำเข้าจากเยอรมัน จากนั้นจะได้ชิ้นส่วนพร้อมส่งเข้าสู่การประกอบมอเตอร์ต่อไป 2. การประกอบมอเตอร์นำชิ้นส่วนที่เตรียมไว้มาประกอบเข้าด้วยกันตามขั้นตอน ติดตั้งอุปกรณ์จับยึด อุปกรณ์ประกอบต่างๆ จากนั้นจะได้มอเตอร์ตามขนาดและรูปแบบที่ออกแบบไว้ 3. การตรวจสอบคุณภาพ สินค้าทุกชนิดจะผ่านกระบวนการการตรวจสอบอย่างเข้มงวด ตั้งแต่การวัดค่ากระแสไฟฟ้า ขนาดกำลัง รูปลักษณ์ภายนอก จากนั้นบรรจุลงกล่อง จัดเก็บในคลังสินค้า พร้อมส่งให้กับลูกค้าต่อไป จากประสบการณ์ที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน ชื่อ Pioneer Motor คือสัญลักษณ์แห่งคุณภาพที่ครองใจลูกค้าตลอดมา ด้วยสินค้าคุณภาพระดับสากล ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากสถาบันต่างๆ มากมาย ทั้ง ISO 9001 เวอร์ชัน2008 CE Mark และ UL
หลังจากการทำงานหนักเรื่องของคุณภาพ การส่งมอบที่ตรงเวลานะฮะแล้วก็การบริการหลังการขายที่ดี สินค้าของบริษัทได้รับการตอบรับที่ดีทั้งจากลูกค้าภายในประเทศและต่างประเทศ ลูกค้าระดับโลกรายหนึ่งในประเทศไทยได้มอบรางวัล Best Performance Supplier ให้กับทางบริษัทเราเป็นเวลา 2 ปีต่อเนื่องกัน นอกจากนั้นสินค้าเราที่ได้ส่งออกปัจจุบันนี้เป็นประมาณสัก ราวๆสัก 30% ของยอดขาย ความคาดหมายของเราในอนาคต เรามุ่งที่จะพัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพดีอย่างนี้ตลอดไป เพื่อที่จะทำการส่งออกไปยังประเทศอเมริกา ประเทศยุโรป และประเทศต่างๆทั่วโลก เพื่อให้สินค้าเราสามารถขายได้ ในทุกๆเวลา โดยปราศจากเงื่อนไขของฤดูกาลครับ
Pioneer Motor ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาสินค้าและบริการอย่างต่อเนื่อง ด้วยทีมงานมืออาชีพทุกๆด้าน ผสานเทคโนโลยีการผลิตที่ล้ำสมัย การบริการที่เป็นเลิศ จัดส่งสินค้าตรงเวลา ฝ่ายบริหารที่มีประสบการณ์สูง มีวิสัยทัศน์ทางธุรกิจที่ก้าวล้ำ โดยเฉพาะการแสวงหาและพัฒนาช่องทางด้านการตลาดใหม่ๆ เพื่อขับเคลื่อนธุรกิจให้ก้าวไกล Pioneer Motor เราพร้อมจะก้าวไป เพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมการผลิตมอเตอร์ไทย ให้เติบโตไปอย่างมั่นคง บริษัท Pioneer Motor จำกัด มหาชน